ทุกคน วันนี้ไม่ต้องดูจะทำอย่างไรดีอะ เพราะว่ามันกำลังตกแล้วช่วยด้วยดอดอ ช่วยด้วย อยู่ข้างล่างดูดิ ทุกคนดูดิ เฮ้ยเฮ้ยจะตกแล้วจะตกแล้วว้าว กลัวไหมอะกลัวไหมอะ ไปตกมาจากตรงนี้แล้ว
กำลังจะอ่าน
อ้าวโอ้ยช่วยด้วย แม่กระโดดสูงได้ เพื่อนกระโดดสูงไม่ได้นะเพื่อนโอ๊ย มันก็ต้องตกแล้วมันกำลังตกแล้ว มันมา ช่วยด้วย
เฮ้ยวางปืนก่อน
ช่วยด้วย
อ่า
ช่วยด้วย
เบอร์ การจับแน่นสนิทเลย
ไปได้แล้ว SCP มันผลักแม่อะ SCP มันผลักแม่ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยกำลังตกแล้วกำลังตกแล้ว จับได้สนิทเลยทุกคนอย่าเพิ่งถ้าปล่อยแม่ไปเถอะเดี๋ยวแม่กำลังทำได้ ไป จับเด้อ ไปทำได้อยู่นะไม่ต้องจับไม่ได้ภารกิจนี้แหละต้องจับไว้อยู่เฉยๆทุกคน โอ้
ไปทุกคน
ตกแล้วว้าว ตกแล้ว
ไปด้วย
เดี๋ยวไปขึ้นบันไดไปก่อนนะตอนนี้ไปตกแล้ว
แต่นี่คือเจ้าหอบได้คน อันนี้คือเจ้าลอยเลย
อย่าพึ่งนะทำไมเจ้าตัวลอยได้
เดี๋ยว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 ไม่กลับหัว เฮ้ยทำไมถึงกลับหัวแบบเนี้ย คุณผู้ชมกลับหัว กลับหัวโอ๊ยกลับหัว
ว้าว
กลับหัวแบบนี้
ว้าว ตกแล้ว
ลอยได้นี่
ตกแล้ว SCP มาหักหลังแม่ทำไมเนี่ย SCP เนี่ยตรงนี้นี่เป็น SCP 009ไม่ใช่999ตรงนี้ SCP 999 เราทำไม่ได้ แต่ไอ้ ว้าว ว้า
ผมได้หงายหลังแบบนี้ แต่คุณผู้ชม
ว
แล้วถ้าตอนนั่งกลับหัวแบบนี้แล้วคุณจะเวียนหัวอย่างนี้ไหมเนี่ย
ต้องปีแล้วล่ะ จับไว้จับไว้จับไว้ ตกแล้ว
จะปืนกลับหัวปืนกลับหัว
ตก
ปืนกลับหัว ว้าวกลับแล้วกลับหน้าแล้วกลับ